ความฝัน
คนปลาข้อข้อปู
ปลาค่อแส
คนปลาข้อบืนนี่ขนาด
ว่าเห็นหลายอยู่อยู่ซื่อนั่นน่ะ
เดี๋ยวทั้งโคกเก็บเอาเนี่ย
ใส
อันนั้นเลย อันนี้ทั้งโคกนี่ดึงของบ้านทั้งล้นเถี่ย ดึงผมหัวมันก็น่าแบบนี้
เห็นนก
ย่างไปมองเทดินมันเขาเทดินนะ ก็ดึงผมหัวโอ้เห็นดี
ตัวใหญ่อยู่อ่ะ
โอ้ตายแล้ว เรียบร้อยแล้ว
อืม
ไปก็ได้แบบนี้ได้ดินแล้ว
ความฝันเป็นจริงตัวอาจารย์นี่
โอ้ว่าให้ยายหนอมพ้นไปแล้วให้มักพ้นปลาข้อ เพี้ยนปลาข้อ
ความฝันเป็นจริงแล้วอาจารย์นี่
เพี้ยนปลาข้อตัว
ถมสาแล้ว
ที่ว่าตัวปูเห็นว่า นี่ก็
โอ้หลายอยู่พ่ออยู่ในหม่องน้ำมันมีหงน้ำอยู่หันอยู่
ทอดพาลงไปเก็บเอาให้ยายหนอมเนี่ย
โอ้ก็เว้าคือนี่หอดพา <laughs> เก็บปลาวันนี้พ่อไม่ค่อยจะ
โอ้เก็บให้ยายหนอมยายหนอมแล้วให้อยากกินปลาข้อน้อย
โอ้ย
อยากพ้น
มันบ่คุ้มค่าดอกคนลุยขี้ตมมาเที่ยวนึงละ
เพราะว่าเรียบร้อยแล้ว ผมแล้ว เดี๋ยวที่ขึ้นมาย่างอย่างเงี้ยเต็มมือเท่ากันคิ้วนี่ละ
เห็นสามที่